นั่นแหละ
ไอ้หมีได้บทแล้ว ได้ยัง
มีครับไหนบ้างครับ
ต้นโท
ท่านเจ้าพระคุณ
นิดเดียว
ก็ขอรับ
ท่านเจ้าพระคุณขอรับเหมือนเรียกท่าน
ตอนเข้าไปก่อน
ตอนเข้าไปนะท่านเจ้าพระคุณขอรับ
ชงยาหอมให้ท่านก่อนเร็ว
เอาชงยาหอมให้ท่านก่อน
ลุกขึ้นไปรับแล้วลุกเลย
เข้าไปแบบเมื่อกี้เนี่ย
เอาว่ากับเอาคนนี้คนนี้ความครอบครัว
ท่านเจ้า
คนนั้นไปแล้ว
รับเหมือนจะ
ไปที่ครอบครัวมานี่เลย
ครั้งเดียว
สับที่
สามครั้งกันนะท่าน
รับยาแล้วออกเลย
ท่านพระครูขอรับ
ผมส่งให้นะครับ
ท่านพระครู
เอายาหอมไปชงน้ำเอายาหอมไปชงให้ท่านก่อน
เองเข้ามาอีก
ให้ท่านสมเด็จก่อน
พระคุณ
ปั๊บปากไปหลุดไปฮะหลุดไปหลุดไปเลย
ไป
หลุดออกไปเลย
ปากออกไป
ไม่ถึงขนาด
หลุดออกไป มาเข้าตรงนี้
เจ้าคุณปาก
มาเข้านี่เข้าหาพี่เดียที
เข้ามานี่มาเข้ามานี่เลยมานี่เลย
เขามารับนี่แล้วทางนี้เข้ามาที
มานี่
ส่งถ้วยให้ พี่เดียส่งให้ทางนี้เขาอยู่ใกล้กว่า
ฉันยังกำหนดไม่ได้
นะฮะ ทางนี้ตัดไปเลย ไปเอายาหอมไป
เอายาหอมไป
ชงนะ
ชงให้สมเด็จก่อน
ที่ตัดอีกทีพี่